ครับสวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะครับวันนี้นะครับมาพบกับนะครับ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ในเรื่องของชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อ่าชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับเราแบ่งนะครับการแยกลักษณะออกเป็นสองลักษณะนะครับคือการแบ่งลักษณะ ของด้านนะครับแล้วก็ลักษณะของมุมนะครับเรามาดูนะครับชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับแบ่งตามลักษณะของด้านก่อนนะครับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับก็คือรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับรูปสามเหลี่ยมด้านเท่าก็คือ นะครับด้านทั้งสามนะครับมีความยาวเท่ากันนั่นเองนะครับมุมทั้งสามก็มีขนาดเท่ากันด้วยนะครับ ต่อไปนะครับ รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับอันนี้เป็นชนิดที่สองนะครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วก็นะครับจะมีด้านสองด้านนะครับที่มีความยาวเท่ากันนะครับด้านสองด้านนี้นะครับที่มีความยาวเท่ากันนะครับมุมตรงข้าม นะครับ ด้านที่มีความยาวเท่ากันก็มีขนาดเท่ากันด้วยนะครับก็คือมุมนี้นะครับกับมุมตรงนี้นะครับมีขนาดเท่ากันนะครับต่อไปนะครับรูปที่สามนะครับ รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับรูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับมีเยอะมากเลยนะครับก็คือทุกด้านไม่เท่ากันเลยทั้งสามด้านนะครับไม่เท่ากันรูปสามเหลี่ยมไม่เท่าก็คือ นะครับ ไม่มีด้านไหนที่มันเท่ากันนะครับ มุมทั้งสามก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับฉะนั้นเรามาสรุปกันนะครับการแบ่งรูปสามเหลี่ยมตามลักษณะของด้านนะครับ อ่าชนิดของรูปสามเหลี่ยมนะครับแบ่งตามลักษณะของด้านนะครับได้เป็นรูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วแล้วก็รูปสามเหลี่ยมด้านไม่เท่านะครับมี อ่าสามรูปด้วยกันนะครับหรือเราเรียกว่าสามลักษณะด้วยกันนะครับต่อไปนะครับแบ่งตามลักษณะของมุมนะครับ อ่าเรามาดูนะครับ ชนิดของรูปสามเหลี่ยมที่เราแบ่งตามลักษณะของมุม อ่าอันดับแรกนะครับคือรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมก็คือมุมทั้งสามนะครับเป็นมุมแหลมนะครับสามมุมเป็นมุมแหลมหมดเลยก็คือสามมุมเนี่ยจะไม่มีเกินเก้าสิบองศาเลยนะครับเป็นมุมแหลมหมดต่อไปรูปที่สองนะครับ อ่าเป็นรูปสามเหลี่ยมมุมป้านนะครับรูปสามเหลี่ยมมุมป้านก็คืออ่ามีหนึ่งมุมนะครับที่เป็นมุมป้านนะครับอีกสองมุมก็จะเป็นมุมแหลมนะครับจะมีแค่มุมเดียวเป็นมุมป้านเท่านั้นนะครับสังเกตง่ายๆก็คือมีมุมหนึ่งเกินเก้าสิบองศานั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับรูปที่สามนะครับเราเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับรูปนี้ก็ดูง่ายนะครับก็จะมีมุมหนึ่งที่เป็นมุมฉากนะครับมุมฉากคือมีขนาดเก้าสิบองศานั่นเองนะครับส่วนมุมที่เหลือก็จะ อ่าเป็นมุมแหลมนะครับ อ่าเรามาสรุปกันนะครับฉะนั้นรูปสามเหลี่ยมนะครับที่แบ่งตามลักษณะของมุมนะครับก็มีสาม รูปนะครับคือรูปสามเหลี่ยมมุมแหลมรูปสามเหลี่ยมมุมป้านแล้วก็รูปสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับนักเรียนลองไปแบ่งในแบบฝึกหัดนะครับในหน้าแปดสิบห้านะครับถึงหน้าแปดสิบหกนะครับลองฝึกทำดูนะครับเรื่องนี้ไม่ยากนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ